กินอาหารฮ้อน ใจ๊จ๊อนส่วนตั๋ว ล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างทางสังคม และสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ จะทำให้ต้านห่างไกลโรคโควิด สิบเก้า ได้ ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ มก.พบประชาชน ช่วงสุขภาพ หูตันโควิด สิบเก้า เจ้า ขอเชิญท่านรับฟังรายการ มก.พบประชาชนช่วง สุขภาพ หูตันโควิด สิบเก้า พบกับข่าวสารความรู้จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลก ฮู้ก่อน ฮู้ตัน ป้องกันได้เจ้า
นี่นี่เธอฟังอะไรอยู่หรอ
กำลังฟังรายการวิทยุออนไลน์ย้อนหลังอยู่จ้า
ฮะ เดี๋ยวนี้รายการวิทยุฟังย้อนหลังได้ด้วยเหรอ
ใช่เลย ตอนนี้รายการวิทยุของสถานีวิทยุมก หรือ เค ยู Radio Plus สามารถรับชมย้อนหลังได้ทั้งภาพและเสียงเลยนะ
ว้าว ดีจัง เราเคยฟังแต่รายการสด แต่พอไม่ว่างก็อดฟังทุกทีเลย
นี่เลย เข้า YouTube แล้วพิมพ์คำว่า เค ยู Radio Thailand เท่านี้ง่ายๆเอง ทั้งรายการเกษตร คำศัพท์อาเซียนน่ารู้ ข่าวสารสุขภาพ และเกร็ดความรู้มากมาย รับชมได้
ทุกที่
ทุกเวลา เพราะเราคือ
เพราะเราคือ
สถานีวิทยุมก วิทยุเพื่อการเกษตร ภาษา วัฒนธรรม และบริการสาธารณะ
ขอเจิญหญิงชายพี่น้องตั้งหลายมาแอวกาดมันม่วนขนาดจนมาแอวกาดของเฮา ของขายปลาเลอะมีถั่วเน่าเมอะหอมขาวของกิน บ้านเฮามีแผวบะนาวบาถั่ว กินส้มแคบหมูมีตึงปลาทูไส้อั่วฟักแฟงแตงถั่วจนมากาดนัดหมอกอ ของกินปืนเมืองมีน้ำพริกห้าพริกหอมน้ำปู ใส่อ้อมเอาไปกินกับหน่อไล
บ่ดีลืมนะเจ้า มาพบกับหน้าสีเขียวครอบครัวมกหลังโควิด สิบเก้า เริ่มวันเสาร์ที่สองกรกฎาคมนี้กับหน้าสีเขียวครอบครัวมกสะพะของดีบ้านเฮาตึงก้าไม้พันดี ผักปลอดสารพิษ นวัตกรรมท้องถิ่น ผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆ เกษตรกรผู้ฟังครอบครัวมกผลิตเองจำหน่ายเอง ราคาเป็นกันเอง ก็วันเสาร์ แปดโมงเช้าเป็นต้นไป ที่สถานีวิทยุมกเชียงใหม่ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ บ้านแม่แก้ดน้อย ตำบลป่าไผ่ อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปด แล้วพบกันนะเจ้าสวัสดีเจ้า ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคุตัน ปิกมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงสุขภาพหูตันโควิด สิบเก้า นะเจ้า กับทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นสายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพ ผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้ อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลก ข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ ฮับหน้าที่ดำเนินรายการ นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากท่านฟังกัน หูก่อนหูตันป้องกันได้ โดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า ที่ระบาดระลอกใหม่ในช่วงนี้เจ้าข้าเจ้าแสงเทียนเนียมทรัพย์ ฮับหน้าที่ดำเนินรายการนะเจ้าวันนี้ก็มาพร้อมกับวิทยากรประจำรายการ ได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เภสัชกรหญิงพานีสิริสะอาด ท่านอาจารย์ก็เป็นที่ปรึกษาคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศูนย์นวัตกรรมสมุนไพรภาคเหนือ คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสมุนไพรเพื่อสุขภาพมาฝากท่านผู้ฟังครอบครัวมก.วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผักที่เป็นยานะเจ้าจะเป็นจะได้รายละเอียดเราไปขอความรู้กับท่านอาจารย์กันดีกว่าในการดูแลสุขภาพแบบล้านนาเฮาตวยรวมถึงเรื่องของโรคระบาดที่เกิดขึ้นเราจะดูแลสุขภาพกันจะได้พบกับท่านอาจารย์กันก่อนสวัสดีเจ้าท่านอาจารย์เจ้า
สวัสดีเจ้า
เจ้า
ก็ ในช่วงช่วงนี้เนาะถ้าเราจะหันว่ามีเริ่มมีว่า มาเป็นพักๆเนาะ
เจ้า
มัน แต่ว่ามันก็เวลามาก็รู้สึกหนักเหมือนกันนะเจ้า งั้นบางคนก็จะเริ่มเพาะปลูกเนาะ ก็มีสมาชิก มก.เนี่ย ก็แนะนำวิธีการที่จะเพาะปลูกสมุนไพรเนาะ ว่าเอ่อโดยเฉพาะผักเนาะเพราะว่าเดี๋ยว ออกไปตลาดหรือไปที่ไหนเนี่ยเขาก็ กลัวเนาะกลัวโรคระบาด
เจ้า
ภายในเนาะ วิธีการที่เราจะปลูกผักเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมี กล้าผักขาย มีหลายชนิด ซึ่งเราสามารถที่จะซื้อมาทีนี้ก่อนที่เราจะปลูกเขาต้องเตรียมดิน เช่น คุณ สมาชิกชื่ออย่างโมนะจำได้ละ เพื่อนก็แนะนำว่าใช้ปุ๋ยมะพร้าว
เจ้า
แล้วก็ขี้งัว แกะ ยังไม่ได้เผา ฟางข้าว เพื่อนเฮือผสมกันแล้วก็เอาดิน ดินปลูกเนี่ยผสมเข้าไปด้วยแล้วก็หมักไว้ พร้อมกับใบ ใบพืชอะใบที่หล่นลงมาเนี่ย ก็มาหมักเนี่ยมันจะเพิ่มธาตุพวกฟอสฟอรัส เพราะนั้นเมื่อผสมสักเดือนหนึ่งเนาะเราก็เอาฟางคลุมไว้ แล้วถึงจะเอามาลงปลูกวิธีปลูกก็ ปลูกง่ายๆบอกให้มีหอย หรือดูแลง่ายก็คือเอาใส่กระถาง หรือว่าใส่กระมังก็ได้ แล้วก็ยก ขึ้นไว้ บน ถังซีเมนต์ก็ได้ แล้วเราก็ สามารถที่จะปลูกเป็นอย่างๆนะเอาไว้กิน ซึ่งอันนี้ก็จะดูแลง่ายเพราะว่าเหมือนสมัยก่อนที่ หรือว่าแม้แต่ปัจจุบันเนี่ยเนาะเวลาเพื่อนปลูก ผักสะระแหน่หอมด่วนเนี่ยเพื่อนก็จะ ปลูกไว้ในกระมังที่มันรั่วเนาะ
เจ้า
แล้วก็ น้ำ ก็ดูแลง่ายเพราะฉะนั้นเวลาที่เราบ่มีที่นักเราก็สามารถใช้วิธีนี้ปลูกผักกินเองได้ ซึ่ง ประเดี๋ยวนี้ถ้าไปตาม หมู่บ้านคนไทยใหญ่เนี่ยเพื่อนก็จะใช้วิธีนี้ปลูกในกระมังนะ
<laughs>
ก็หันมีต้นหอมมีผักชีฝรั่ง พวกเนี้ยมันได้ใจ หรือตะไคร้พวกนี้เพราะนั้น
มัน เจ้า
ในช่วงฤดูฝนก็เป็นช่วงที่ ที่ผักมันจะแตกใบงดงามนะเจ้า
อืม
ในในผักที่ ทั้งเหนือเอาเนี่ยจะได้เปรียบเพราะว่า เนี่ยเขาจะ มีผักอุดมสมบูรณ์ เนาะยกตัวอย่างเช่น
เจ้า
ผักแกงแค หรือว่า เอ่อ เอ่อที่ใส่กอมก้อเนาะแกงแกงส้มแกงอย่างเนี้ย เอ่อหรือมีมีส้มปล่อยเนาะ หรือว่าใส่บะเขือพวงหรือเมล็ดไม้ แล้วก็ผักหวานพวกเนี้ยมีเยอะแยะไปหมด ซึ่งทางภาคกลางเนี่ย ถ้าอาหารการกินพวกผักเนี่ยถ้า สู้สู้อาจจะสู้ทางเหนือมาได้นะเจ้า
จ้ะ
ซึ่งเราได้เปรียบเพราะฉะนั้นเราต้องรักษา ภูมิปัญญาในเรื่องอาหารพื้นบ้านไว้เพื่อที่ว่าเราจะได้ สืบทอดสมุนไพร ที่เป็นยาตัวเนาะ ที่ในเรื่องของ ฤดูฝนเนี่ยเราจะหันว่าตามท้องนาเนี่ย มันก็จะมีผักหลายอย่างที่ขึ้นมา ซึ่งปัจจุบันเนี่ย ที่ยังหันอยู่ก็เขามีผักกาดนาเนาะ ผักกาดนาเนี่ย บางหมอบางทีเรียกว่าหญ้าคออ่อนก็ว่าใดเนี่ย มันจะมีรสชาติ หวานนิดๆนะฮะ รสจืด แต่ว่ามัน เวลากินเนี่ยมันจะหอมในปากนะเจ้า
อืม
พวกนี้ก็เอามากิน เป็น เป็น
เป็นอาหาร
พืชสดกินกับน้ำพริกได้
จ้ะ
รู้จักป่ะเจ้า
เปิ้นเอามายำกันเจ้าอาจารย์
อ๋อเขาเรียกผักกาดนาเนาะ
ยำผักจุ่มปลาเจ้าบ้านเฮาฮ้องผักกุ่มปลาเอียเจ้า เปิ้นเอามายำก่ะ
อ๋อนั่นใจฮะอันนั้นผักจุ่มป่า อันนี้ผักกาดนาเจ้า
อ๋อผักกันนา
ใบมันจะ ใบมันจะแหลมแหลมใบใหญ่หน่อย
อ๋อ
ถ้าจุ่มป่านี่มันจะ มันจะคล้ายๆกับ เอ่อมันจะออกเขียวเนาะเขียวทั้งต้นเนาะอันนี้มันมันจะต้นประมาณศอกนะ
อืม เจ้าอ๋อคนละชนิดกันกับเจ้าอาจารย์
คนละชนิดมันจะขึ้นตามท้องนาเหมือนกัน
อ๋อ
นี่จะมีรสรสเอ่อหอมหวาน รสเอ่อออกเปรี้ยวนิดๆ
อืมเจ้า
แล้ววันหลังถ้าเราได้ เอาหูมาให้พอเนาะ
<laughs> เจ้า
เป็นพืช กลมปลายแหลม คันนาเจ้า ถ้าเอาไปแอวตามคันนาก็ลองสังเกตดูเวลาที่มันออกดอกเนี่ยคอมันจะอ่อน
อืม
ยอดยอดของดอกเนี่ย
เจ้า
มันจะอ่อนมันจะหักลงมาเขาเรียกบางคนเรียกว่า เอ่อหญ้าคออ่อนเจ้า
เจ้า
บางคนเพิ่มหูจักมันก็ไปกินแต่ว่าถ้าคนหูจักเนี่ยเขาจะฟังเก็บเลย คือตรงยอดมันเนี่ยจะมี
อ๋อ
เอ่อรส ออกเปรี้ยวนิดๆบนักนะแล้วก็ลำ
เจ้า
เจ้า
<laughs> ยังเข้าใจผิด
มากินกับน้ำพริกได้ ทีนี้มันก็ทั้งหมอพื้นบ้านเนี่ยเพื่อนจะใช้ต้มกระทุ้งพริกพิษนะพิษฮ้อนพิษไข้ ขับพิษหัวพิษเอ่อพวกฝีต่างๆนะเช่นอิสุกอิสัย แล้วก็สามารถขับเหงื่อได้เนาะ แล้วก็ อันเนี้ยมันเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเป็นยาก็ได้หรือว่าเป็นอาหารก็ได้ นะ มีมีในฤดูฝนเนี่ย เราก็จะหันมันออกมาหนักเพราะว่ามันขึ้น เป็นปีเนาะปีเดียวขึ้นพืชปีเดียว ฤดูเดียวนะเจ้า แหมชนิดก็ ชื่อผักกลมน้ำเนาะ ผักกลมน้ำนี่อาจจะไม่ได้อยู่ในนาแต่ว่าอยู่บริเวณ เอ่อที่ดอนหน่อยนะ แล้วบางทีมันก็ออกมาเป็นดงนะเพราะว่าเมล็ดมันเนี่ยแพร่พันธุ์ ขึ้นได้ดีเนาะตอนที่มันน้อยๆมันอาจจะแบบมีหนามเตื้อ มันจะมีประเภท โขมหนามชนิดเอ่อแดงเนาะต้นแดงกับต้นต้นเขียว อันนี้ก็ใช้เป็นอาหารได้ทั้งสองอย่าง เพราะฉะนั้นถ้ามันยังอ่อนๆเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็นิยมเอามาผัดน้ำมันเนาะคั่วเคยกินก็เจ้า
<laughs> เคยกินเจ้าอาจารย์เจ้า
แต่ว่า
แต่ก่อนเปิ้นเอาไปเกี่ยวให้หมูกินนะเจ้าเปิ้นเอาไปต้ม
เดียวเนี่ย อ๋อใช่ใช่จำได้ตอนเป็นละอ่อน
แต่ว่ามันมันนุ่มๆมันก็บ่มีน้ำเนาะอาจารย์เนาะเปิ้นเอามาคั่ว
ใช่
ใส่ไข่แล้วเปิ้นก็ทอดพริกอันเนี่ยนะเจ้ากินกับไปด้วยกันเนี่ยเจ้า
อ๋อ น่าลำเนาะ
เจ้าก็ลำไปแหมแบม
ทีนี้ มันจะมีคุณสมบัติที่ดีทางทางด้านเนี่ยเขาเรียกว่าไฟโตนิวเทรียนหรือมีมีองค์ประกอบพวกมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระเนาะแต่ว่าพืชที่มันแปลกมาปรุงพันธุ์มันนำเข้ามาจากต่างประเทศ
อืม
ทำให้มันแบบมีมันฝาดหรือว่ารสมันเป็นรสเดียวอ่ะอย่างเดียว
เจ้า
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะอาจจะขาดคุณสมบัติที่ดีไปเนาะ
เจ้าเปิ้นเปิ้นฮ้องว่าผักป๊อปอายนะมันอาจารย์ <laughs> กินแล้วมีแฮงเนี่ยเจ้าผักโขมหรือว่าขมเนี่ยเจ้า
ป๊อปอาย อ๋อ
เอ่ออันคนละชนิดกันกับเจ้ากับของฝรั่ง
เจ้าแต่มันคนละอย่างกันอันนั้นผักโขมจีน
เจ้าอ๋อ
อันนี้ของเราผักโขมเมืองเนาะ
เจ้า
ผักโขมเมืองนี่จะมีหนามแหลมตอนที่มันใหญ่นะ
แม่นแม่น
มีหนามทั้งต้นลำต้นอวบลอกเปลือกต้นออกมากินเป็นผักได้
อืม
แต่แต่เรานิยมกินตอนที่มันเป็นต้นอ่อนเนาะ
แม่นเจ้า
จะมีหนาม
แม่น
เอาทั้งต้นเลยทั้งรากมาเลยมาผัดน้ำมันจะมีรสของธรรมชาติมากคือรสมันเปรี้ยวนิดๆหวานและฝาดขมนิดหน่อยลงตัวผสมผสานกันดี
อืมลำแต่เนาะ
ทีนี้
จ้ะ
ใช่แต่ว่ามันลืมไปละคนเราได้กินแบบผักที่มันปรับปรุงบอกให้มันมีรสเอ่อชาติขมฝาดเนาะ
อืม เจ้า
กลายเป็นรสรสมันอย่างเดียว
แต่บางบางครั้งเจ้าอาจารย์หั่นมันเป็นใบใหญ่ๆอ่ะเจ้าอันผักโขมเนี่ยนะเจ้า
ทีนี้ อ๋อ น่าจะเป็นผัก
ออกสีแดงๆไว้อะเจ้ามัน
ใช่ใช่
มันคนละสายพันธุ์กับเจ้า
อ๋ออันนั้น อันนั้นแหบยางเจ้า
อืม
อันนั้นที่ที่บนดอยเพิ่นเวลาคลอดลูกใหม่เพิ่นจะมาต้มกินไหมก่อน
อ๋อเจ้า
เพิ่นฮ้องผักเบี้ยหรือผักอย่างนี้
อ๋อ
เดี๋ยวนั่นดึงผักแพรวค่ะผักแพรวแดงอันนั้นเป็นเป็นต้นมันแดงทั้งต้นเลยนะ
เจ้า อือฮึแม่นเจ้า
แล้วใบมัน กลมๆเนาะ
เจ้า
มีเส้นเส้นใบออกค้ำๆหน่อยแต่อันนี้นี่ผักโขมน้ำมันจะมีลักษณะเฉพาะคือเมื่อแก่เนี่ยมันจะมีหนามทั้งต้น
อืมเจ้า ใจละ
แล้วก็ก้านมันเนี่ยมากินได้มันจะ มันจะใช้เป็นผักได้ นี่ต้นผักโขมหนามเนี่ยประเทศอินเดียเปิ้นใช้ต้นมันเนี่ยต้มกิน ขับเยี่ยวเนาะแก้ตกเลือดแล้วก็ช่วยทำให้มีน้ำนม แล้วก็ใช้แก้ไข้ แก้ละอ่อนลิ้นเป็นฝ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยัง ใช้พอกฝีได้ทำให้ฝีแก่เร็ว ไอเนี่ยใช้กับแผลไฟไหม้ได้ดีเพราะว่ามันมันมี สารที่ว่าให้ความชุ่มชื้นเนาะ เพราะฉะนั้นเอามาพอก ในกรณีที่ แผลไหม้เนาะแต่ถ้าแผลแผลไหม้ที่มันถลอกปอกเปิงเนี่ยบดีใจเตื้อเพราะกลัวเดี๋ยวมันเชื้อมันจะขึ้นเนาะ เพราะว่าแผลเปิดเนี่ยมันมีโอกาสติดเชื้อง่ายแต่ว่าถ้ามันไหม้นิดหน่อย แผลยังเอ่อผิวหนังยังปกติดีก็สามารถใช้ใบมันเนี่ยตามพอกเนาะแก้ บ่ให้มันเสียน้ำค่ะเพราะมันจะให้ความชุ่มชื้น นอกจากนี้เนี่ยพืชชนิดนี้ยังมีธาตุโพแทสเซียม สูง เพราะฉะนั้นมันก็เลยมีสรรพคุณเป็นยาขับปัสสาวะ
อืมค่ะ
ทางทางตำรายาจีนก็ใช้เป็นยาแก้แก้บวม ห้ามเลือด แก้ริดสีดวง เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็ น่าจะมีสรรพคุณในการแก้อักเสบ ก็คือแก้อักเสบก็คือแก้ บวมแดงร้อน เพราะฉะนั้นผัก ผักโขมเนี่ยก็บดีลืมมันเพราะว่ามันไม่ค่อยมีขายแล้วเนาะ
ใช่ละอันประเดี๋ยวนี้หายากนะจ๊ะอาจารย์ บ่ค่อยมีขายกันละประเดี๋ยวเนี่ยจ้ะ
ถ้าสม ถ้าสมาชิกมกเนาะเพื่อนเอามีโอกาสมาเจอกันแถวเนี้ย ก็จะอาจจะมีโอกาสที่ของเพื่อนเอามาเอามาขายเนาะ
เจ้า ผักหอมน้ำ
แอมยางก็คือผักปัง ผักปังนี่มันมีประโยชน์สำหรับคนเฒ่า แล้วก็ถ้ามาแกงเนี่ยทางเหนือเนี่ย เราก็จะนิยมทำแกงส้มเนาะใส่
จิ้นส้ม
ใส่อย่างก็จิ้นส้ม
เจ้า
เนาะ
เจียวผักปังใส่จิ้นส้ม
เพราะแล้วแต่ คนเรา คนทางเหนือ กว่าเนาะ ดอกดอกผักปัง
แม่นจ้ะ
แต่ว่าถ้า ถ้าเป็นใบนี่ก็ มาลวกก็ได้ จิ้มน้ำพริกก็ได้ พวกนี้มันมีสรรพคุณเย็น ช่วยดับพิษร้อนถอนพิษ เพราะฉะนั้นในกรณี ช่วงนี้ที่ เริ่มเริ่มรู้สึกว่ามีไข้เนาะ อาจจะ ไข้เปลี่ยนฤดูเราก็ แกงผักปังกินก็ได้เนาะหรือว่าลวกผักปัง
เจ้า
อันนี้ก็จะช่วย ดับพิษร้อนถอนไข้ แก้ริดสีดวงแล้วก็กรณีปัสสาวะบสุด เพราะนั้นเนี่ยมันใช้ทั่วทั้งเอเชีย
เจ้า ก็น่าปลูกเหมือนกันนะเจ้าผักปลังนะเจ้า
ตอนนี้ น่าปลูกเพราะว่า แต่มันก็มีผักปังชนิดใหม่ออกมาเนาะ ซึ่งเกิดว่า
<laughs> เจ้า
เป็นพันธุ์ใหม่
เคยหันเจ้า
อาจจะรสชาติ
เปิ้นว่าใบมันใหญ่ต้นมันใหญ่โตยอาเจ้าท่านจารย์เจ้า
ต้นใหญ่ค่ะ
เจ้าแต่ก่อนคุณลุงสมานทัดเที่ยงตอนที่เปิ้นยังอยู่เนาะครอบครัวมกเฮาอ่ะเปิ้นก็เอามาแจกคือครอบครัวมก
ก็ จ้ะ อ๋อ
ตอนงานวันเกิดอ่ะเจ้าเป็นผักปัง
ต้นใหญ่กว่าจ้ะ
เจ้าต้นใหญ่ใบใหญ่เจ้า ก็เอาไปปลูกกันเนี่ยเนาะเจ้าอันนี้ก็ แบบพันธุ์พื้นเมืองก็ก็ปลูกได้น่าสนใจแต่ว่าคนก็นิยมกินกันนะเจ้าทางภาคเหนือ
จ้ะ
ดอกมันก็เอาเจียว
เจ้า
หรือว่าแกงใส่ก็จิ้นส้มใส่แหนมเนี่ยเจ้า
มันจะมีพันธุ์ที่มีดอกกับพันธุ์ที่เพิ่นบ่มีดอก
อ๋อกะเจ้า
มีแต่ใบ
แม่นแม่นเจ้า
เจ้า เรื่องนี้มันแปลก
แล้วแต่คนมักเนาะเจ้า
แล้ว แล้วแต่คน เขานี่ชอบแบบมีดอก
อ๋อ เจ้า
มันมีเมือกไหมถ้าทำให้คนเฒ่าเนี่ยเวลาถ่ายเนี่ยมันสบายมันลื่น
อ๋อ
แล้ว เรื่องกระเพาะเนาะ
เจ้า
ช่วยรักษากระเพาะ
อันนี้ก็น่าปลูก
เพราะ แล้วคน ทางรัก เตือนเนาะ มันก็จะมีการคล้ายๆล้างลำไส้อะ เปลี่ยนฤดู พวกที่มีเมือกมีไฟเบอร์ มีมีกากใย คล้ายๆล้างท้องเนาะ ก็คือเป็น ไปเลือดมันก็จะล้าง คล้ายๆล้างถอน สิ่งที่ค้างค้างอยู่ในลำไส้ให้ออกมาให้หมด เจ้าอันนี้ก็จะเป็น ผักปัง ซึ่งมันก็มีใจ ทั้งบนดอยเนาะคนบนดอยก็รู้จัก คนตั้งลุ่มคนตั้งเหนือเฮานี่ก็ รู้จักกันดีเนาะ
เจ้า
แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยภาวะที่เราไม่ได้อยู่บ้านมาก่อนเนี่ยเราก็เลยไปกินอาหารทางนอก แล้วเราก็เลยไม่ได้กินอาหารพื้นบ้านเพราะฉะนั้นตอนนี้กลับมาอยู่บ้าน มีโอกาสก็ ซอกกินกับข้าวเมืองเนาะแยกกินคนเดียว ต้องหาผักหาหญ้ามากินเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นพืชที่เป็นทางเลือก แล้วก็อยากจะส่งเสริมให้ช่วยกัน ปลูกรักษาไว้ ปลูกขึ้นหัวเนาะ อันนี้ก็เป็นผักที่ใช้ใช้เป็นอาหารก็ช่วยภาวะเศรษฐกิจได้ตัวเนาะ
มัน แม่นเจ้า
ถ้าเอาบ่ใส่ จิ้นส้มเราก็อาจจะใส่ พวกเอ่อที่มีรสส้มเนาะน้ำส้มมะขาม
เจ้า
ก็ว่ามะนาวอันนี้ข้าเจ้าเคย เคยทำใส่เจ้า
เจ้า
แต่ว่าจิ้นส้มอาจจะลำกว่าน้อยเพราะมันมีจิ้นเนาะ ตอนนี้มันจะมีผักอย่างอย่างก็คือ ที่มันเหมาะกับ ฤดูกาลนี้เนาะก็คือผักปูย่า ผักปูย่านี่เพิ่นว่าเป็น เป็นชื่อ ที่ เรียกมาเพื่อระลึกพระพระคุณปู่และย่า ผู้ที่ริเริ่มนำมา กินครั้งแรกเนาะ ที่จริงมันก็จะมีอยู่ในป่าขึ้นมาเองเนาะ ทีนี้มันเป็นผักที่ เอ่อเปิ้น เอาเอาจากป่าขึ้นมาปลูกแล้วต่อ ก็เลยกลายเป็น อ่าปลูกในบ้านห้องเนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็จะ ปล่อยมันขึ้นเองขึ้นเองในป่าแล้วก็ไปเก็บมาเนาะ อันนี้มันจะเป็นไม้เลื้อย ซึ่งอันจะมีหนาม เยอะมากเลย แล้วก็ใบเนี่ยมันจะฮุบเข้าหากันเหมือนกับใบจียอกเนาะ นี่ใบมันจะเหมือนกับขนนกออกเป็นคู่ มีก้าน ก้านใบสีแดงมีหนามตามกิ่งก้านเนี่ยเพราะนั้นเวลาเก็บเนี่ยมันก็อาจจะ มันเป็นลักษณะเดียวกับไม้ฝาง มันจะอยู่ในพืชตระกูลถั่วเนาะ มีดอกสีเหลือง อันนี้ข้าเจ้าก็ไปเจอที่มันขายเนาะ มันจะมี กลิ่น ใบและดอกเนี่ยมีกลิ่นคล้ายๆกับแมงกะแท้ หรือคล้ายๆแมงดา แต่บางคนบอกว่ามันหอมดีนะ ผักปูย่าเนี่ย
อืม เจ้า
ขึ้นตามป่าละเมาะป่าเต็งรังป่าผัดใบนะหรือชายป่าที่รกร้าง ชอบขึ้นรวมกับต้นไม้อื่น นะแล้วมี ฟักเนี่ยมันคล้ายๆกับไม้ฝาง แล้วก็ ส่วนใหญ่เขาจะกินยอดมันเนาะ
อืม เจ้า เปิ้นเอามาซ่ากะเจ้าอาจารย์เปิ้นมายะได ผักปุยะ
ใส่ลาบ
อ๋อกินกะลาบกะเจ้า
สลัดผักสดหรือยำผักสดหรือซ่าผัก
เออ เจ้า อ๋อบ้านเรา
แล้วนิยมเตรียมในโอกาสเข้าฤดูกาลของผักพื้นบ้านที่กำลังงดงาม ก็จะมี มันปู ผักปูย่า ไข่เม็ดแล้วก็ผักม่วงหรือม่วง ก็ มีเอ่อ ที่แม่บ้านบ้านฝ่ายแป้น บนเบิงจี้อำเภอเมืองลำพูนเพิ่นก็จะใช้ ผักเนี่ย ประกอบด้วยผักม่วงเนาะ ผักกาดอ่อน หรือว่าผักผักกาดจ้อนเนาะ แล้วก็ผักปูย่าหรือผักอื่นๆก็ได้เนาะ แล้วก็มาซอยให้ละเอียด เอาปลาช่อน ต้ม ใส่กะปิใส่ตะไคร้ คือใช้ปลาเนื้ออ่อนอย่างอื่น มีก้าง แล้วก็โขลกรวมกันแล้วก็ รวมกับพริกหนุ่มหมกไฟ หอมแดงหมกไฟกระเทียมหมกไฟเพื่อสุกแล้วก็โขลกรวมกับข่า คลุกกับน้ำยำ ก็เป็นน้ำต้มปลากับกะปิ แล้วก็เอามายำรวมกัน ถ้ามีมะกอกสุกก็ใส่ บอกว่าจะลำมาก
ค่ะ อ๋อโอ้ฟังอาจารย์อูแล้วขยากแล้วนะเจ้า
เนาะ
เออเหมือนกับเป็นซ่าพักเลยเนาะเจ้าหลายๆอย่าง
ถ้าเราทำได้ก็ ถ้าพักแบบแบบนี้แบบ เอาไป เอาไปมกเนาะ
เจ้าเออ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบสดที่เราอู้กันตอนแรกเนาะ
อืมเจ้า
ตอนแรกนี่ก็คือ ทำแบบแบบเอ่อซาซาผักสด
เจ้า
อันนี้เป็นเป็นซาเป็นแบบแบบผักยำ
อืมเจ้า พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนช่วงสุขภาพหูตันโควิด สิบเก้า วันนี้ก็เสี่ยงเหียบดีปากันได้ก็วันจันทร์ หกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเช้าตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นสายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทรัพย์พร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ในเตื้อต่อไปตั้งสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า